สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสองบ๊อบบี้สายลุยคือเก่าพี่น้องหลังจากที่มาแต่บ้านแฟนแล้วก็ได้ลงคลิปเดียว แจ้ง เอฟ ซี ว่ามาบ้านแน่เนาะพี่น้องแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิป อีกเด้อเนาะเพราะว่ามันบ่มีหยังสิถ่ายนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ๊อบบี้ มาหน้ากับสาวสก๊อยสองคนซึ่ง ควายหันอยู่หัวหน้า งัวหันอยู่เบื้องห้วยบ๊อบบี้ก็เลยมา อันนั้นอิหยังเนาะพี่น้องบ๊อบบี้เอางัวออกแรงเพราะว่าเฮามาตอนเช้าๆนะพี่น้องประมาณแปดโมงครึ่งแต่ตอน สาวสก๊อยหันไปเอาควายพี่น้องไปเอาควายหัน ออกแรงเฮาเอานั่นเฮาเอานั่น ไปคนละทางมันสันพี่น้องเพราะว่าควายกับงัวมันบ่ได้อยู่วันเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้หันเกิดเหตุบ่คาดคิดเด้อพี่น้องเอ้ย ซึ่งสาวสก๊อยไปเอางัวออกเพิ่นก็เห็นอิหยัง แหละเพิ่นก็โทรมาหาบ๊อบบี้เพิ่นว่ามาเบิ่งงัวควายแหน่ บา อีหยังพี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งเนาะบ๊อบบี้สิพาไปเบิ่ง จึงควายอยู่หัวหน้า มาถาดุนเด้อพี่น้องว่ามันก็เป็นข่าวที่บ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย อีแม่บ่ได้มามื้อมื้อวานนี่มานะอีแม่ เบิ่งบ๊อบบี้สิอวยกล้องให้เบิ่งเด้อสาวสก๊อยถ่าอยู่หัวหน้าเนาะพี่น้องบ๊อบบี้ก็ดังออกมา ว่า มันเกิดหยังขึ้นตอนนี้ ไปเบิ่งกันพี่น้อง เกิดหยังขึ้นกับควาย ผู้เพิ่นยืนอยู่พุ่น เพราะว่าควายมีสองตัวพี่น้อง อยู่เบื้องหัวหน้า บ๊อบบี้ก็เลยให้สาวสก๊อยมาเอาควาย เด้ เพิ่นนั่งอยู่พุ่นเห็นบ่พี่น้อง บ๊อบบี้เอางัวออกเด้อ ลอย เอาเถอะนะหน้าบ๊อบบี้เบิดเลยพี่น้องบ่แม่นหน้าข่อยดอกหน้าแม่ก็ ตัวบ่ได้เฮ็ดนะ แม่นเบิดเลยนะ เพราะว่าป้าไปเลี้ยงควายบ่มีไผเฮ็ดแน่ แต่ว่าเฮาสิมาเบิ่งสาวสก๊อยเด้อ ตอน ว่าเพิ่นเฮ็ดอีสัง อิหยังก่อยแอะ มีเหตุด่วนเหตุได้อีสัง ฮะ
ขอนั่งนู้ขอว่า ไปคิดไปตามว่าเขาอิ่มแห้งแล้วแม่ ได้กินแต่
อิ่มอยู่
เออแต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่ามันสิเคาะตอนใดนะ
อุ้ยก่อยเอ๊ะ มันดูดูได้นี่
นั่นแหละรู้บ่หรือว่าจังไหนเนาะ
มันดู ป๊าด
โอ้ยสบายดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยแต่อีตน
โอ้อีตนมันดูดุว่ะ
มันดูดุได้นี่อีแม่บ่ทันจักเลยก้อยเอาน้องได้ซะบ่หรือว่ามันเน่าเด้อบ่
โอ้ยจงเจ้ากบดุแต่ยามไหนเจ้ากบเน่าเลย
ดูแต่มือวะ
แต่นอกนอกออกเด้อทั้งนอกบ่
นี่น้องมัน
ยะอันได้จังหวะออกเด้อ
ป้าพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดกินเขา
เออ ขอไปเด้อพ่อแม่พี่น้องออกมาช้าสก็ตกใจบอกฮะ
ขอยย่ามันออกหรือว่ามันเหยียบลูกมันเองบ่ บ่มีคนอันนั้น
ย่านดูเนาะแบบนี้เนาะปกติคันว่าอันนี้มันตรงตัวใหญ่กว่านี้เนาะควายออกดูเนาะ
เออก็สมโตสมตนมันได้นี่
แม่แม่หัวสาวแต่ปะเนาะแม่แดกเนาะ
เออ บ่
พูดถึงว่าเพิ่งจะปีแรกแต่ปะเนาะเป็นแม่หัวสาวดู
เออมันมักตายได้แม่หัวสาวควายงัวเฮาค่ะ
อะไรได้จังหวะ
ตาย
พี่น้องเอ้ยขออภัยเด้อ ถ่ายได้ก็สิเห็น
เฮ็ดจังได
ตกใจแล้วเอาในผูกอยู่นี่เด้อแม่นะผูกอยู่
อุ้ยมันจะมาเฮ็ดจังซี่
จังหวะโอ้ย
ฉันบอกอีแม่แล้วก็ดิ้วออกมาเลยนี่ก้อย มันดูดูบ่
อย่าดูนะปกติมันสิใหญ่กว่านี้โตที่ว่ามันขอดนะปกติงัวควายเฮาขอดมากก็ต้องใหญ่แต่ดูแหละหลายกว่า
อืม อืม
ก็จังเฮาก็บ่ได้จูงไปบรรทุกอีหยังอยู่ไสนะ
บ่ เฮาก็เลี้ยงอิ่มอยู่
เฮาก็จูงไปเฮาเออหันได้จังว่าพูดถึงว่าเฮาก็เขียนไปใช่ไหมเฮาบ่ได้พาเดินไกลอีหยังนะนี่เขียนหน้าง่ายๆแต่ละหมองมันใกล้ๆ
ของ อีแม่เราว่ามันควายตัวนี้มันถือผ้า
แม่มันถือผ้าแต่ว่าคอยหัน
เฮาก็เลี้ยงบ่ได้อีหยังนะ
ข้อยก็คิดว่าเออสิขอดยามใดเด้ข้อยคิดเวลาข้อยไปเขียนเพราะว่าสิขอดยามใดข้อยคิดนะแบบอิ่มแห้งทั้งทั้งที่อิ่มแห้งน้ำแล้วก็ทั้งที่ท้องน้ำมันก็เลยแบบท้องใหญ่ข้อยก็ว่าเด้สิขอดยามใดเด้ข้อยคิดนะ
ยาวก็ได้ อืม อืม
ข้อยเวลาข้อยไปเขียนอะไรเขาก็คิดว่าสิมาดู
ก้อย บ่ได้บายเบิ่งบ่เอเดอะดะบ่
แข้งเด้สิไปนี่ก่อนย้ายไปกินหญ้าเด้สิมาเบิ่งเด้สิมา
มันสิไปบ่แด
ไปอยู่
โอ้ยตีตุนมันพี่น้อง
อีตูน
ผู้มันออกมาคือนี่ได้นี่ ป้าแต่ขอยย่านเพิ่นเบ่งอยู่นี่แต่มันก็ตกนะ เออผูกเชือกกเปื่อยเอาผูกสูงๆเด้อ สิเฮ็ดจังไรฟังบ่นี่ อยากได้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยผู้เบิ่งใส่เบิ่ง อืมแต่อีตน อุ้ยแต่คือนี่ผู้บ่จักงวก เป็นควายดำด้วยนี่ก้อย หนังจนดอกเบิด ซอยคอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยว่ามันเป็นเอง มันดูเองบ่อุ้ยจนอันนี้หัก ผู้มันทวนหาดุมันตีตนมัน หญ้า บ่แล้วก็ควายงัว พวกข่อยมันมักแม่ว่าสาวมันมัก
แล้วสิโทรหาปี
มักดู
เดี๋ยวโทรหาจ่อย
บีบ
ว่ายครูจ่อยว่าสิโทรหาครูจ่อยอย่า
ลองโทรหาเราเบิ่งหาฮะมึงนี่ก้อยมันแน่น้ำดุมัน
น้ำดู
อุ้ยตีตุน
ว่าโทรหาครูจ่อยอยู่อะ
ลองโทรหาเราเบิ่ง
คอยขับบ่เห็นเขาเปิดนี้
ให้เราเบิ่ง
นั่นจังหวะ เอ้ยปีโทรมาเอ้ยปีโทรมาไม่ได้หับมันได้
เดี๋ยวโทรหามันบ่ ผูมันทวนหาดุมัน
เออมันหวนมันหวนหาดูมันแต่อีโตนเอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยอีโตนเด้ดูมันทะลุเป็นนางดูออกมา
ตาย ควายดอนตัวน่ะหาแม่มันตายเด้อพี่น้องควายเทิกหน่อยตัวน่ะ
เออ
ตัวนี้เห็น
เย่ เปิดกล้องมาหา
มันได้ยินอยู่บ่ได้โทรศัพท์จ้ะ
สิให้เบิ่งอันนี้
เบิ่งอีหยัง
ควายมันดูดู
ของบ่สำคัญอีตรงไหน
โอ้ยก็ไปเด้อไปพี่น้องก็ได้ ก็ได้มาให้เบิ่งของบ่สำคัญปีใหม่ก็ได้วะของบ่สำคัญบ่ตกบ่ตกก็ได้ว่าบ่ตกโทะมาหั่นนะ
บ้าบ่ฮะ
เห็นนะบ่
เอออะไรเอามากินได้วะสู
ได้ยังมันออกแต่คืนนี่พู
ได้อีหยัง มันออกแต่คืนนี้ผู้
มันเป็นประเภท งัวควายดำนะฮะปี ลองดึงมันขึ้นมาตีก่อยเอาขามาหาดึงขามัน
โอ้ย
ดึงขามาไว้นี่ เออ
เออควายนอนหั่นแหละ
เออ ดึงขึ้นมา เอ้ยผู้พี่น้องเอ้ย
ยังว่ามันดูดูโอ้ย
จับมันเอาออกจากครัวมันเบิ่งก่อย
กินได้อีบ่น่ะค่ะ
มันสิได้ยังมัน
มันเน่าเด้อบ่
มันสงสัยมันแต่บ้านนี่ผู้
ปีเนาะเนาะมันกินได้บ่จักก่อย
จักมันกินได้บ่ว่าเนาะมัน
คันมันบ่เน่าแม่นมันกินได้ก่อย
กินได้อยู่กินได้ทั้งโตกล้วยหั่นแหละ
แหมบ่เขาบ่ออกมาบ่สันกูบ่จักขวด
กูบ่จักเฮ็ด
มีแต่ฟังแหน่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องดราม่าเด้อพวกเฮากินนะใช่ไหมเนาะ
น้องว่ากับปกติเนาะน้องว่าค่อยกินได้แต่ว่ามันเน่าสิกินได้หรือบ่หันปัญหา
อืม เฮามีแต่สิฟัง
เออมันแต่
น้องมันหาซื้อสิกินได้อยู่เอาของมาต้มต้มไว้แม่สู
เออสิฟังดูมันเด้
เห็นเด้
ปี ประเภทงัวดำนะนี่ปี
เออ งัวดูดู
กล้วยดูลูกนี่น้องมันนี่
บ่มาเอาบ่
ย่างทั้งโตทั้งน้องมันนี่มาเบิ่งเบิ่ง
โทรหาปีใหม่
กล้วยคอยนี่แหละ ก็
บ่ได้โทรหาครูจอยเนาะเพราะว่า
รู้ลูก
ก้อยเนาะเจ้าจะเอาเด็บมันออกเบิ่งเหลืองๆ
โอ้ยปลาไหลเดี๋ยวเขาเอาไปเอาเมื่อเพียงผู้ใด
ต้มทั้งลูกมันบ่ได้ต้มทั้ง
ต้มไปเพียงแล้ว
พี่น้องเอ้ยอย่าทามาเด้อขอโทษ
อย่าด่ามาเด้อไปพี่น้องเอ้ยขออภัยเด้อ
จักสิเฮ็ดจังใด พวกเฮาเสียดายก็กิน โอ้ จักมันเน่าเด้อบ่ก้อยเบิ่งมึง
ต้มแม่สูเห็ดคลิปเอ้ยเนาะ
กะเฮ็ดกะถ่ายคลิปอยู่ในนี้นี่ก็จะมาบอกพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอย่าดราม่าเด้ออย่าพากันเว้าอยู่ใกล้วับอยู่เด้
ไปเฮาสิเอาขึ้นเที่ยงกัน
มันสิรามาอีหยังของอยู่ของกิน
ว่า
ของอยู่ของกินก็แม่นนะ
หมอต้มน้ำมาหาต้มเบิดโต
<laughs> ไปพี่น้องเพิ่นว่าต้มก็ต้ม
แหน่หมายถึงว่าเอาเบิดโต
งัวก็ควายก็ควายดำเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่โตมันดำมันมันมันตกลงให้หน้าอันนี้นะ
ไปเด้อเออสาวซ้ำนี่แหละ
เออสิเอาขึ้น
อันนี้สิเอาไปเบิ่งบ้านเน่าบ้านเน่าสิเอาไปเบิ่งนี่
เดี๋ยวก็สิคันมันกินบ่ได้ก็สิเอาไปฟัง
ลงคืนนี่เห็นแหละ
มันอยู่น้ำให้หน้าผู้ใด
มันอยู่ให้หน้า
พ่อน้องอันพี่น้องเอ้ย
เออเออจ้าซ้ำนี่เดี๋ยว
เออจะเอาขึ้นเมื่อเที่ยง
สิเอาไปเบิ่งอยู่เที่ยงนี่
ปีใหม่กันนะ
ซ้ำนี่แหละเออเออ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นเมื่อเที่ยงพี่น้องเอาก้อยโจมได้บ่ผู้เดียว
อืมอืม เออซ้ำนี่แหละ
เพราะว่า ไปไปก้อย
ไปบ๊อบฮะ
อีต้นแม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยผู้
ต้นแม่มันบุญ
ผู้มันก็งุดงิดแน่นะเฮ้ยผู้ กระด้างมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ
เพราะว่าสิให้เจ้าเอาอันนั้นมา
เอาอย่างแต่คือบ่บอกซะนะ
ดื้อไป
ไปพี่น้องเอ้ย ก้อยนักบ่
กะบ่น่าไปได้ไป
อืมคันบ่นักก็ซื้อเองซื้อผู้เดียวได้บ่คันบ่
อ่ะที่ไหนอยู่บ่
อืมใจต้นมันพี่น้องเอ้ย
แต่อีต้นแม่มันหัวหาโอ้
เดี๋ยวเฮาสิถือซอยซะซอยก้อยก่อน พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาเอามาเฮ็ดอาหารเด้อ
พี่น้องหลังจากที่เฮาพากันหามกันขึ้นมาเนาะ
เฮาก็คั่ว
ก็เบิ่งว่าเออมันเฮาก็เบิ่งว่ามันบ่เน่าบ่หยังพ่อแม่พี่น้องมันก็กินได้เนาะมันบ่เน่าเฮาก็เลยแบบว่าคั่วไว้นี่ให้น้องอันมาเอาเนาะน้องมันเป็นเป็นปกติ
แม่นได้เครื่องคู่เพิ่น
เป็นปกติพ่อแม่พี่น้องมันเป็นปกติเพราะว่า น้องงัวเฮาก็กินปกติน้องงัวน้องควาย
แต่ว่าเฮาก็อีตนมันอยู่แต่ว่าเฮาก็ยังกินหั้นนะความหมาย
เออนี่ก็ บ่เฮาอีตนแบบอีตนแม่มันอีตนแม่มันแบบว่ามันมันดู
อีตนแม่แต่ก็อีตนมันคือการมันตายหั้นนะเฮา
เฮ้ยสัตว์มันเป็นธรรมชาติ
เออพอมันตายเฮาก็กินของเฮาบ่ได้อันนั้นนะ
เฮาก็บ่ได้
คนอื่นเพิ่นก็กินพี่น้องเอ้ยแต่
กินปกติเนาะ
ปกติ
น้องงัวน้องควายก็กินปกตินั่นแหละ
มื้อนี้อีแม่บ่ได้มาเพิ่นให้น้องอันมาเอาเนาะพี่น้องเอาเมื่อเฮ็ดอยู่บ้านมันสะดวก
นี่เฮาก็สิเอือบเนาะเอือบดีๆปีกให้พี่น้อง
กระดูกขาง
ไอ้
แบบ ใส่หัวจิงไข่ดองเบิ่ง
อันนี้ตีนมันเนาะเฮาก็สิปีก
ตีนอ่อนๆนี่เวลาควายงัวมันออกเขาเจ้าก็เอานี่แล้วมาปิ
ขออนุญาตใส่มือเด้อพ่อแม่พี่น้องเออด่างมือดีเด้อนี่เฮาเอือบใส่ตะไคร้เนาะใส่ตะไคร้ได้ได้มันดับข้าวดับอีหยังเนาะ
ดองเบิ่งเนาะ จังนั้นน้องอันก็ออกมาเอาพี่น้อง
เราลองอันออกมาเอาใส่ขู่ไว้
เฮาหันคนอื่นเขาก็กิน
กินปกติ
บ่แม่นสิมีแต่บ้านเฮาดอกพี่น้อง ว่ามันบ่ได้เป็นหยัง เดี๋ยวอีต้นค่ะ
แต่ว่าแต่ขออภัยผู้กินเนาะพ่อพี่น้องคนเพิ่นก็บ่กินก็มีคือกันผู้บ่กิน
แต่ว่างัวที่สังควายที่สังเกตมากข่อยอันไหนข่อยเลี้ยงค่ะงัวแม่สาวตัวนั้นหั่น ตัวนั้นจักมันไปไสมันตายบ่
เอาใส่ใบตะไคร้ได้ได้เนาะรับข้าวแล้วเฮาสิปี
มันก็ออกลูกทำอีทข่อยมาเห็นเนี่ยมันก็เบ้งเอาซะมันตาย
มันเป็นธรรมดาแม่หัวสาวมันก็จะดุดุแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่า เฮาสังเกตควายเฮาเนาะควายคนอื่นเฮาบ่ฮู้นะ
ให้มันเข้ากันเอาเขาน่ะ
ปานไหนตัวนึง
ใส่ไฟเป็นทาน
มันก็ดังดังไฟพี่น้อง ถ้าน้องอันมาเพิ่นก็
ไอ้หน่อยน้องอันก็มาเดี๋ยวมาเอา
จะงามได้เสียหอดนี่ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งนะ แล้วก็จังมาห้าสิบปี ก็ได้เสียงมีแต่ก็นำบ่เอาบ่อยากหยังบ่ให้ถิ่มเป็นอาหารเด้เอา
บ่คันคาซาบะคันเน่าเฮาก็ถิ่มเฮาก็บ่กินเฮาก็ถิ่มเฮาก็
เออคันเน่าก็ถิ่ม มันบ่ได้เน่าดอก
อันนี้มันบ่ได้เน่ามันเป็นสีแบบอันนี้สีสีสีแบบว่าซ้ำนะ
อือบ่
งัวน้อยควายน้อยมันก็ซ้ำไปตาม
บ่มีฮอดคนเด้อ
มันมีคนเกี่ยมบินดิน
เพราะเพราะว่ามันมันกำลังถือแต่ว่ามันเขาเอิ้นบ่รู้ลูก
เออมันดูดู
งัวรู้ลูกพี่น้อง
มันเป็นมันเป็นอันน่ะ ควายดอนออกเป็นตัวลามันก็เลยเบิ่งสีซ้ำๆเนาะแต่มันบ่ได้เน่าเด้อเพิ่นพี่น้อง
อืม พี่น้องเอ้ยข้อยสิเว้าสู่ฟังคันงัว งัวร้อนออกลูกเป็นโตแม่หั่นเจ้าบ่ได้โต เอ้า งัวร้อนนะ
ก็ควายงัวดอน
คันมันได้โตลำมันจะบ่เป็นโตแม่มันจะเป็นแต่โตเถิก
บ่
อืม โตคันเป็นโตแม่ก็ตาย
เออนี่มันเป็นตัวแม่เลยนี่
อีนี้นี่ อืมเห็นบ่ควายควายลำเฮาตะกี้เฮาก็ขายเบิดอะ
ตัวแม่
มันเป็นโตโตเถิกเบิดพี่น้องเอ้ย
มันดูเนาะแม่ว่าซามันจะมักดู
อืม ตาน้องอันมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นเพิ่นสิถามเบิ่ง
เรียกก็มาดอก โตเวลาเขาแบกเขาค่ะ
เอาปีกเลยเนาะพี่น้องหลังจากที่เป็นตะกินนี่ดิผม
เออ
เนื้อมันกระแดงป้าด ตอนนี้น้องอันออกมาเอาสิ
สบายดี
อีแม่เห็นว่าเอาหนองหัวมันมีหนองน้ำ ไป
ใช่ค่ะ
จับซอยให้มันตีก้อยจับใส่เดี๋ยวกะ
เป็นที่ตาย
เอาเมื่อบาน เดี๋ยวมันกะพายวันนี้มันจังบ่อันนั้น มันจังบ่เปียก ได้เครื่องกระสอบ เอากระแบงให้เถาน้ำเนาะ เออมัดปากมัน อืม เพื่อสิหอดบ้านเพื่ออย่ามันเน่า
หน้าไกลๆได้เพื่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ดีเหรอ
ย่าง ย่างเครื่องชั่วโมงเนาะ
เหนื่อย
สามสิบนาทีสามสิบกว่า
เป็นกิโลกว่าเนาะ
อืม ไป
ป้าหนักเติบ
นักแล้ว
อืม
เหนื่อยก็
อืม ตอนนี้เขาก็ตั้งปี
ปีงเพื่อนพี่น้องเอ้ยปีงดองซิมเบิ่ง
น้องซีเบิ่งมัน
มันสิระหว่างเฮาต้มต้มชั่วเนาะเอิ้นต้มชั่วเนาะกับปีงอะไรสิแซ่บกว่ากันเนาะ
อืม อุ้ยก้อยเฮ็ดอีหยังอันนี้ กินได้แล้วนี่
เฮ็ดดีก็ดี
เฮ็ดกี่กระเดือนอยู่ไสเฮ็ดนิ้วเฮ็ดนิ้วมันคือเฮ็ดเพื่องหั่นนี่เฮ็ดเพื่องนี่นี่ก้อย ก้อยยังบ่เชื่อ นั่นน่ะ นะ ก้อยบ่เชื่อได้พี่น้องเอ้ยสาวสาวก้อยบ่เชื่อ
เฮ็ดเพื่อ
เฮ็ดเพื่อง อันนี้เบิ่งข้อยสิดมเบิ่ง อื้อหอมเป็นหอม มุนแหนมรุดมือบ่ได้ตั้งใจ จังนั้นบ่บีสิไปเก็บหมักบกเด้อพี่น้อง อยู่หน้าประตู
ไปหาหน่อไม้คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากกินต้นไม้ซะสักก้อยค่ะไปหาหน่อไม้เบ็นมือเด้อประมาณสามมือสี่มือไปหาเทื่อหนึ่ง
ไปเคียนงัวเอ้ยแล้วก็สิไป
แต่มันก็พอกินได้หาต้มไว้กินกับป่นกับแจ่ว
เดี๋ยววันหน้าเฮาปิ้งแล้วเฮาสิมาซีมให้พี่น้องเบิ่ง
เนาะว่ามันสิเป็นจังไดวะ ระหว่างต้มกับสุกกับปิ้งมันสิแซ่บต่างกันบ่
อืม อันเมื่อทางนี้เนาะ
เออแล้วเมื่อทางนี้ ไปพี่น้องตอนนี้ก็สุกแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาซิ
อย่าผ่าอย่าผ่า พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สุกแล้ว
เออสุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันจะมาสิมันสิเป็นรสชาติจังได
แต่ว่า มันเป็นเนื้อเนื้อเนื้อมันเร็วเด้มันที่จริงมันสุกได้ปีกมักโดนๆ
แต่เราเคยกินอยู่ เราเคย เคยกินอยู่แต่ว่าแต่
ฟังเสียง จนกรอบเนาะ จนใหม่
น้องอันมาเอาเมื่อองค์อย่าง อืม
อืม
สีมันแดงเด้อพี่น้อง
ตีนมันแสบเรียบแบบ
บ่เคยกินจ้าเกลือตีน
อืม
พี่น้องง่วงง่วงควายออกลูกมันจะมีเล็บอ่อนเนาะแล้วก็
เรียกอ่ะแม่อืมค่ะ เดี๋ยวปีใหม่มาได้กินนะพ่อแม่พี่น้องปีใหม่เบิ่งกินนี่ปีใหม่ขี้อยาก
เขาหมดเอาไว้ตอน้
มาเด อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
หอมหมดจังไงอ่ะ
หอมเนื้อเชียงไข่เขาใส่ไปใส่ใบมัน ฉีกกระโดดกระเด็นในใบเชียงไข่ เขาก็สีอันนี้บ่ อุ้ยเขาตกใส่เขาก็เอาออกจากอันนี้เหรอ เขาสิกินแบบนี้บ่เฮ็ดคือคือยังนั่นนะคะเด้อ ต่างประเทศ
ป้าไปชิมหนึ่งดีกว่า
หืม มันจะเอาออกมาเลย
ลองชิม ชิมอะไรมันก่อน
มาเบิกกะเอาไปกิน ข้าวเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายซ้ายเลยแหละ
สิบโมงแล้วเนาะ
สิบโมง หากินข้าวเช้าก็ประมาณนี้แหละ
เบิ่งลองชิมชิมมัน อ๋อก่อย ก็เป็นนั่น
ตีนมันน่ะแซ่บ จนมันหมายเพราะว่าห้ามเปลี่ยนเลยแซ่บอยู่บ่เนี่ยไหม
อืม อืม บ่สุกบ่จ้ะ
แต่ว่าส่วนมาก โอ้ยสุกมันเปลี่ยนมันก็โดนมันมันเป็นเนื้อแล้วมันเป็นได้สีเนื้อมันแล้ว ส่วนมากเพิ่นจะจะสีแบบว่าสีต้มสีสัวเอาแล้วเพิ่นพี่น้องอันนี้เขามาลองเปลี่ยนเบิ่ง
อืมมันเนาะ
อืม ครับ เหมาะสมอยาก
อุ้ยเนื้อมันเหนียวอ่อนเนี่ย
อืมกรอบ อาจจะปิ้งก็ปิ้งอีกเพราะว่ามาเอามากินกันหิวเนาะ
แบบ มันสุกแล้ว
ตอนมาอันนี้เขาก็ปิ้งอีกปิ้งให้มันแหมนะ เขามากินจนมันอันกันให้เรื่องสุกมันสุกอยู่แล้ว ปิ้งมาคนพวกมัน อันนี้มันมาแหม
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บอยู่ก็กิน
เดี๋ยวเขาใส่ ไม่เห็นไปค้างไผ่อีก กินเดี๋ยว
แซ่บไปแล้วก่อน มันบ่ทันแห้งปานใดเนาะ
ฮะ อืมมันมาทันแหมจะเบิ่งที่นังมันเห็นเด้อนังมันฮะ จนกรอบ แต่มันเนื้อมันเป็นเนื้อเดียวเดียว
เด็บมั้ย อืม
เสียงเขา
ให้เท้าจักอันบ่
ถ้าเราไปสองอัน
แบ่งให้เท้าแล้วแบ่งว่า
อืมที่เราจะมามีไม้เนาะพี่น้องใครมีไม้ติดใส่เสียไหมเสียงกรอบๆเลย
สีมันก็แซ่บเพิ่นก่อน เค็มเนาะ
เอาดีค่ะแบบ
อืม
นะคะไปเปลี่ยนอยู่เพราะว่าให้มันให้มันเลยหอมกรอบๆเหลือกินจนมันทำแห้ง
ต้มแซ่บเป็นแซ่บเลย
แม่นเขาจะก็ต้องต้มต้องสั่วนะต้มสั่ว
อืม
ให้มันนั่งมัน
มันอ่อนเนาะ
กรอบอืม เอาเดี๋ยวใหญ่มันเก่าบ่เข้านะ ทำไมน้องมันได้ยินเสียงเหี่ยว
เอาพี่น้องเอ้ยเอาไปขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้อง ต้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อ
โมขอบใจหลายเด้อ
ที่เขามาเบิ่งบ๊อบบี้เด้อ
เนาะบ๊อบบี้ก็ปล่อยคลิปไปไว้นะบ๊อบบ๊อบบี้บ่ค่อยถ่ายคลิปให้น้องคุ้มให้เพิ่นถ่ายเนาะจะรักก็ขอบใจที่เขามาเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
กำลังใจกันนะเด้อบ๊ายบาย กำลังใจ <laughs> เป็นขาเลย
คุณหาหัวผู้